Okay, let's go.
สวยมากสวยมาก สวย
สวัสดีค่ะ
เมื่อวานก็แค่วันนี้ก็สวยมากเลย คือพร้อมไหมคะเพราะว่าสามเลยจ้า พร้อมนะคะแป๊บนึงนะคะ ยังเลย พร้อมนะ โอเคห้าสี่สามสองนะคะ ค่ะพี่ลี่ค่ะวันนี้ท่านประธานสนับสนุนมาจัดงานแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นในรอบหลาย ๆ ปีมาก ๆ เลยอ่ะ ที่ไม่ได้จัดแบบเพราะปกติอะเชอรี่จะชอบแบบเหมือนเลี้ยงข้าวน้อง ๆ แฟนคลับอยู่เรื่อย ๆ เวลาตอนเล่นละครบ่อย ๆ <laughs> แล้วพอตอนช่วงที่เราแบบไม่ค่อยได้เล่นก็คือไม่ค่อยได้เลี้ยง <laughs> ใช่พอกลับมาเรื่องที่แล้วลมเล่นไฟอะค่ะ น้อง ๆ ก็ทวง แล้วเราก็บอกได้ได้เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดแล้วก็เลื่อนมาเรื่อยเลยค่ะ ไม่ได้จัดสักทีจนเนี่ยเพิ่งมาแบบได้จัดค่ะ ค่ะ ก็เป็น Cherry's Fan Appreciation ค่ะ ก็คือเหมือนเชอรี่อะเขินที่จะใช้คำว่า fan meet นิดนึง <laughs> แล้วก็เลยบอกว่าเออ มันอยากเป็นงานที่เราขอบคุณเขาเป็นประจำอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็คือก่อนหน้าเนี้ยที่หายไปเอ่อไม่ได้เล่นละครก็จะน้องๆก็จะตามไปปลูกป่าสร้างฝายกันอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็อยากให้เขาอยู่ในเมืองกันนิดนึง <laughs> แล้วก็อยากจะเลี้ยงข้าวแล้วก็แบบเหมือนเอ่อ entertain เขานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ อะไรนะคะ entertain ก็คือเอ่อร้องเพลงได้นิดหน่อย <laughs> เอ่อขยับขยับได้นิดหน่อย <laughs> เพราะว่าบอกว่าตั้งแต่พอเจอ fan meet คราวที่แล้วไปอะค่ะ ของเอ่อ Only You ใช่ไหมแล้วต้องแต่งตัวที่ไม่ใช่ แล้วก็ต้องเต้นที่ไม่ใช่อะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่าคราวเนี้ยขอทำอะไรที่แบบไม่ต้องฝืนใจตัวเองอะแล้วไม่ต้องแบบต้องมานั่งเครียดว่าหูยซ้อมจำ step ไม่ได้ขยับตัวไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอาเอาที่แบบสบายๆ แล้วก็มีเล่นเกม อ่าแล้วก็มีเรื่องของการกุศลด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ที่เหมือนเราอ่ะไม่ได้เก็บค่าเข้าเลย เราแบบเลี้ยงอาหารน้องๆอะไรเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่เราอยากได้ก็คืออยากให้แบบทุกคนได้มาร่วมทำบุญด้วยกัน ก็แล้วแต่จะบริจาคเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถเอ่อ สแกนผ่าน คิว อาร์ code อะไรเงี้ยเข้ากลุ่มลูกเหลียงนะคะ ลูกเหลียงก็จะเป็นแบบเอ่อเหมือนกลุ่มที่ดูแลน้องๆสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็กลุ่มเปราะบางอะไรเงี้ย ซึ่งเราแบบเหมือนได้ไปสัมผัสมาแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากสนับสนุนเขาด้วย แล้วอยากให้คนที่เขารักเราอ่ะสนับสนุนลูกเหลียงด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยจัดอันนี้ขึ้นมาแล้วก็จะส่งมอบเงินให้ลูกเหลียง แล้วก็ยังจะมีประมูลรูปที่เอ่อได้โพสต์ทาง ไอ จี ไปแล้ว เป็นรูปของน้องหลิงน้องออมที่เขาวาดมาช่วยเราอะค่ะ ซึ่งก็ปิดประมูลไปแล้วของน้องเอ่อหลิงได้ แปดหมื่น บาท อ่าเป็นรูปมือของน้องหลิงนะคะ แล้วก็ของน้องออมเป็นรูปมะเขือเทศน่ารัก หกหมื่น บาทนะคะ ซึ่งวันนี้คนที่ประมูลได้ของน้องออมก็จะมารับภาพเองที่นี่ ส่วนของน้องหลิงไม่ใช่คนไทยค่ะ ก็เดี๋ยวจะส่งรูปตามไปให้ แล้วก็ในในงานเนี้ยก็จะมีรูปที่ชลิวาดเองด้วย เป็นรูปสีอะคริลิก รูปใหญ่เลยเอ่อหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร เอ้ย เออ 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 ไม่ใช่ เซน <laughs> ใหญ่
เป็นภาพอะไรอะ
เป็นภาพอ่าอันเนี้ยก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากตอนที่ลงไปยะลาค่ะ ลงไปยะลาที่ลูกเหลียง แล้วก็เหมือนเราได้ไปสวนเอ่อชื่อมิ่งเมืองใช่ไหมนะ สวนชื่อ เมื่อกี้มีน้องลูกเหลียงยืนอยู่ตรงนี้ อ่าเป็นสวนสาธารณะที่นั่นนะคะ แล้วก็เป็นสวนที่แบบสวยมากแล้วเรารู้สึกว่าเราประทับใจยะลา เพราะว่าในในภาพในความคิดเราเรารู้สึกว่ายะลาน่าจะไม่ค่อยปลอดภัย หรือเวลาไปเราต้องระวังตัวแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอไปแล้วอะยะลาเป็นเมืองที่สวยมากๆ แล้วเอ่อผังเมืองของเขาเนี่ยเขาได้รับแบบรางวัลแบบติดอันดับโลกเลยนะคะ ในการวางผังเมือง แล้วก็ได้ไปดูพิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ย แล้วพอเหมือนไปเห็นสวนเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะให้เขาเป็นแบบตัวแทนภาพยะลาในความคิดของเราก็เลยเอามาวาดรูป แล้วก็เป็นสีแบบที่เรารู้สึกว่ามันแสดงความรักของเราที่ที่มีต่อแบบยะลาแล้วก็กลุ่มลูกเหลียงด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าน้องๆลูกเหลียงก็เป็นกลุ่มที่แบบ ต้องบอกว่าเขาเป็นพลังบวกที่ดีมากๆในการที่จะส่งพลังบวกให้คนค่ะ
ใช้เวลานานไหมคะภาพที่
สิบเอ่อสิบกว่าชั่วโมงค่ะ ใช่ ค่อยๆแบบวาด เพราะว่าเป็นการวาด abstract ครั้งแรกของเชอรี่ ปกติเชอรี่จะชอบวาดรูปหน้าคนรูปของหรืออะไรเงี้ย อันนี้เป็น abstract รูปแรก แล้วก็เป็นการใช้เกรียงรูปแรกด้วยค่ะ
ความยากและความท้าทายในการทำวาดแบบ
เออยากตรงที่ว่าเออเหมือนเราอ่ะได้มีคุณครูที่มาสอนแบบ abstract ด้วยอะค่ะ ก็วาดวาดวาดจนแบบคุณครูยังไม่ชมสักทีว่ามันสวยอะค่ะ <laughs> แล้วคุณครูก็พูดแต่ว่าเกือบละเกือบละอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จนแบบเรารู้สึกว่า เออ อันเนี้ยมันคือสิ่งที่เราชอบแล้ว แล้วเชอรี่ว่าการวาด abstract อย่างนึงนะ คือมันต้องแบบปลดปล่อยอะ เหมือนวาดแล้วแบบรู้สึกสนุกไปกับมันแบบ เพราะว่าแรกๆเราว่าเราจะเกรง เราจะแบบกลัวผิดกลัวถูกกลัวใช้สีไม่สวยไม่ถูกใจอะไรเงี้ย แต่พอมันไม่กลัวแล้วเราก็ทำไปเลยอ่ะ แล้วก็จะรู้สึกว่าโอ้ abstract มันเป็นภาพที่มันสนุกอ่ะ ค่ะ
เหมือนได้ปลดปลดล็อกตัวเองด้วยเปล่าคะ
ใช่ใช่ก็รู้สึกว่าอย่างหนึ่งที่ได้จากการวาดนะเชลี่จะเป็นคนระวังตัว จะเป็นคนกลัวผิดแบบกลัวออกนอกกรอบกลัวอะไรเงี้ย แต่พอการวาดแบบเนี้ยมันทำให้เราแบบเหมือนกล้ามากขึ้น ใช่ค่ะ
พูดถึงวันนี้เดี๋ยวจะมีเบรกด้วยเชอรี่ ก็แบบว่าพี่อเล็กธีรเดชมา
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะมีแขกเซอร์ไพรส์นะคะ ก็คือเป็นเพื่อนๆที่แบบสนิทกันก็จะมีพี่บอยพีซเมเกอร์แล้วก็เจี๊ยบนะคะที่แบบเออมาสนับสนุนทุกอย่างเลยอ่ะแล้วก็ จริงๆวันนี้เขายุ่งมากแต่เขาก็พยายามจัดเวลามาให้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะก็
ชวนยากไหมคะแต่ละคน
ไม่ยากเลยอ่ะคืออย่างแบบเออเจี๊ยบเนี่ยแบบพอบอกไปปุ๊บแบบได้ ได้ของเจี๊ยบเราก็แบบ เจี๊ยบหมายถึงว่าได้แบบโอเคเลยไหมหรือยังไงเนี้ย
เหมือนมีความระแวงเนาะ
พอพอ ไม่ใช่เพราะว่าเราถามไปก่อนหน้านั้นหลายเดือน แล้วก็พอ ใกล้ๆมานิดนึงแล้วก็ทักไปแบบเจี๊ยบเออตกลงวันที่เท่านี้เจี๊ยบยังได้อยู่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเจี๊ยบก็บอกว่าได้ได้ได้เจี๊ยบล็อกไว้ให้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยบอกอ๋อได้ของเจี๊ยบก็คือได้ตั้งแต่ต้นแล้วอะไรเงี้ยใช่ค่ะแล้วก็
ชวนเจี๊ยบมาลอง
ชวนเจี๊ยบมาร้องเพลง <laughs> เดี๋ยวคอยฟังได้ไหมคะพี่บอยอ่ะน่าจะเครียดสุด <laughs> เพราะว่าต้องร้องกับเชอรี่แล้วก็เจี๊ยบด้วย <laughs> ค่ะแล้วก็มีอเล็กอเล็กนี่ก็น่ารักมากอีกเหมือนกันเพราะตอนแรกอ่ะอเล็กบอกว่าชวนอเล็กตั้งแต่ต้นต้นปีเหมือนกันแล้วอเล็กบอกว่าโหช่วงนั้นน่ะเล็กอาจจะไปอังกฤษ <laughs> ใช่เพราะว่าโบเขามีแผนจะเรียนต่อเขาก็บอกเราอะไรเงี้ยแล้วบอกอ๋อเหรอเหรอได้ได้เอาว่าใกล้ๆแล้วเดี๋ยวว่ากันก็ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอใกล้ๆก็ทักไปหาเขาอีกทีสองสามเดือนก่อนหน้านี้ แล้วเขาก็บอกว่าได้ได้แต่ว่าเหมือนเขามีถ่ายอะไรสักอย่างแล้วเขาก็ไปสลับคิวให้พี่กรณ์ผู้จัดการเขาก็ช่วยเหลือมาก แล้วก็ตอนแรกเชอรี่ก็เกรงใจน้องเพราะว่าเหมือนแบบน้องยุ่งอ่ะ ก็เลยบอกว่าเอองั้นมาแบบพูดคุยเฉยๆแล้วก็แยกแยกย้ายได้นะอะไรเงี้ย เออเขาบอกไม่ไม่ไม่ร้องเพลงได้ร้องเพลงได้เออใช่เขาก็เลยมาช่วยร้องเพลงด้วยค่ะ
แล้วได้คนกำลังใจคนกับการโรงแรมไหมคะ
โหเป็นหนึ่งแม่งานนะคะ คือทำทุกอย่างก็คือเมื่อวานเนี้ยเชอรี่มา run through หลังจากไปช่องก็มาด้วย ก็รู้ความลับหมดเลยที่แบบว่า ที่ที่จะพยายามแบบว่าทำอะไรกับเขาเขาก็คือตัดออกหมดทุกอย่างเลยใช่ใช่ก็เลย อะไรนะ ไม่เลยค่ะเดี๋ยวต้องไปดูในงานว่าแบบ ใครจะชนะ
ไป ไป
ค่ะ ใช่ไหมคะเชอรี่ก็ว่าอย่างนั้น
เรียนเทียบกันหน่อย
ใช่ จะพยายามค่ะ
ยี่สิบเก้าปีในวงการนี้ก็คือจะของ
ค่ะ
ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็จริงๆอ่ะขอบคุณแบบตั้งแต่คนที่ให้โอกาสเราแรกๆเลยก็คืออายุวดีอาเมาที่ยูมาอะไรเงี้ย จะบอกว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้คือเราไม่เคยมีภาพอยู่ในหัวเลยจริงๆว่าเราจะอยู่มายาวนานขนาดนี้หรือแม้กระทั่งเราจะได้เข้ามาอยู่ในวงการนี้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า เราเราเล่นไม่ได้เลยจริงๆแล้วเขาก็ให้โอกาสเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายเรื่องจนเราก็ค่อยๆพัฒนาแล้วก็เติบโตมาเส้นทางนี้ขอบคุณช่องสามด้วยที่ก็ให้โอกาสเชอรี่เสมอมาก็เป็นเหมือนครอบครัว ครอบครัวใหญ่อีกที่หนึ่งของเชอรี่เลยแล้วก็ขอบคุณ พี่ๆนักข่าวทุกคนที่แบบเจอกันมาตั้งแต่แบบยังละอ่อนน้อยอะไรเงี้ยวันนี้ก็ยังเจอกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณที่สนับสนุนแล้วก็ขอบคุณน้องๆแฟนคลับคือมีตั้งแต่ยุคแรกอ่ะก็ยังอยู่ด้วยกันอ่ะตั้งแต่แบบ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วใช่แล้วก็ค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆมีทั้งรุ่นเด็กตั้งแต่แบบเออ มัธยมแล้วจนเขาโตจนจบมีครอบครัวกันไปแล้วก็ยังมากันอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็มีรุ่นหลังๆที่ตอนนี้ก็เป็นรุ่นเด็กลงมาอีกค่ะเป็นเด็กน้อยแบบเด็กน้อยมัธยมมาอีกรอบอะไรเงี้ยหลังจากที่ลมเล่นไฟออกไป น้องๆก็เหมือนไปไล่ดูงานเราอะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณขอบคุณแบบขอบคุณที่สุดเลยอ่ะแล้วก็รู้สึกวันนี้เชอรี่แบบอยากมารับพลังจากทุกคนมารับพลังความรักของทุกคน ที่นี่
ได้ก้าวข้ามแบบว่าขีดจำกัดตัวเองไปหลายอย่างเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ปีนี้ใช่ไหมคะใช่ หลายอย่างจริงๆเออแล้วก็เหมือน แต่แต่มันดีมันดีตรงที่ว่าเราเราได้ทำอะไรใหม่ๆอะค่ะแล้วเราก็สนุกกับมันด้วยอะถึงแม้จะเป็นสิ่งที่เราไม่ถนัด แล้วก็เป็นสิ่งที่เราแบบ รู้สึกไม่ปลอดภัย <laughs> เออแต่ก็แต่ก็รู้สึกว่าเออ อย่างน้อยพอเราได้พยายามทำแล้วเราก็ได้ก้าวข้ามข้ามผ่านความกลัวของเราเองอะมันก็ดีกับตัวเราอะไรเงี้ยต่อให้ที่มันจะออกมามันดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยแต่มันก็มันก็โอเค เออ challenge ใหม่ๆนะคะจริงๆการจัดงานเนี้ย challenge มากเลยนะ <laughs> คือแบบไม่คิดว่า จัดไปจัดมามันจะใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะตอนแรกกะว่าจะทานข้าวง่ายๆเลี้ยงเลี้ยงอาหารน่ะแล้วกลายมาเป็นอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณพี่ก้องปิยะด้วยจริงๆพี่ก้องปิยะนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ทำให้ อยู่ไหนไม่รู้น่าจะอยู่ตรงนี้ค่ะพี่ก้องก็แบบเป็นคนแบบประคบประหงมตั้งแต่ต้นเลยอะว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้แล้วทีมพี่ก้องก็ช่วยเหลือเชอรี่ดีมากๆเลยอะค่ะแล้วก็กลายเป็นแบบไม่รู้ตัวว่าเอาอยู่ๆมาแบบใหญ่แบบนี้แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าพอมันผ่านมาจนถึงวันเนี้ย ก็ได้ได้แบบ ทดทดสอบการบริหารจัดการของเรา skill การบริหารจัดการอะไรเงี้ยก็ก็ก็สนุกดีค่ะ
ซึ้งร้องไห้ไหม
ไม่อยากให้มีแบบ คือคนอื่นร้องไห้ได้ แต่ว่าเราไม่อยากร้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเลอะ <laughs> คือพยายามจะไม่ร้องแต่ว่า เหมือนตอนซ้อมร้องเพลงอ่ะ ก็เคลียร์แล้ว <laughs> ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า แต่ว่าจะพยายามไปร้องทีหลัง <laughs> ค่ะ
ได้พี่ลี่สุดท้ายฝากผลงานเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เต็มเลยเนาะนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีเพียงเธอนะคะ ที่ on air อยู่ก็มาแว็บไปแว็บมายังไงก็หาให้เจอ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ละครเอ่อหรือซีรีส์ใหม่ๆ ก็กำลังคุยอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อใครยังยังคิดถึงอยู่ก็ฝากฝากรอแล้วก็ฝากเจอกันเร็วๆนี้ค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยากสวยไหมถ้าอยากสวยจะได้เอายกออกด้วย
เคลียร์